ไม่จะแนะนําในการจริญพระกรรมฐานแต่ว่าวิธีปฏิบัติมโนยิทธิจะอธิบายตอนหลังในตอนนี้ก็ขอพูดส่วนที่ยังค้างก็งอยู่ก่อนแต่ว่าก่อนที่พูดเรื่องอื่นทั้งหมดตามว่าก่อนที่พูดเรื่องอื่นทั้งหมดตามแนวการปฏิบัติเพื่อกรรมฐานต,ตามที่พระเจ้าทรงตัดวันในภูมิบริการสูตร ท่านบอกว่าก่อนจะทำอะไรทั้งหมดให้ทุกคนแผ่เมตตาจิตไปในโลกทั้งปวงนั่นหมายความว่าในโลกนี้ใครจะอยู่ที่ไหนใครจะอยู่ที่ไหนก็ตามเราคิดว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนสัตว์ทั้งโลกเราจะไม่ไปสืบด,ดูกับใครตั่นคือเมตตาแล้วก็ด้สองดวงน,นา เราจะมีความสงสารถ้าไม่เกินมีสสยที่ใครมีทุกเราจะช่วยได้เราจะเราจะช่วยได้เราจะช่วยให้คนทุกข์ถ้าทุกทุกคนตั้งใจอย่างนี้อารมณ์ใจจะเป็นสุขตอนนี้ไปก็ขอแนะนำะยานท้งจะยานแปดที่ค้างอยู่เมื่อวานนี้ก็มาติดอยู่ที่เจตรงปม่ต้องสมือนิยโยมนะที่จะเมื่อยมากเวลามาก นั่งสบ,บายคําว่ายานแปดนั้นในช่วงแรกนี่เขาบอกให้ทราบว่าจะอธิบายเรื่องยานาต่างๆก่อนพอถึงเวลาจะได้อธิบายเรื่องการปฏิบัติมโนยิทธิคําว่าจุตูปปาดีใจคนอื่นอันนี้มีความสำคัญกับนักปฏิบัติมากเพราะว่าก่อนที่เราจะรู้ใจคนอื่นเราก็รู้ใจของเราเองเสียก่อน สำหรับใจที่เราจะพึงรู้ในวิสุทธิมรรคท่านบอกว่ามีลักษณะหกอย่างว่าในที่นี้จะขอเอาย่อมาเลือแค่สามอย่างที่หกอย่างของท่านหมายถึงว่าอารมณ์ใจมีจิตสีดำที่ดำมากหรือดำจางแดงมากรด้แดงจางขาวมากรื้ขาวจางอย่างนี้เป็นต้นก็จะเว้นไว้เอาเหลือแต่สีดำสีแดงนีเป็นปต้น ก็จะเว้นไว้เอาเหลือแล้สีดำสีแดงสีขาวถ้าอารมณ์ใจสีดำหรือเทาก็แสดงว่าจิตของบุคคลนั้นมีทุกข์ถ้าอารมณ์ใจสีแดงหมายถึงคนนั้นมีอารมณ์เป็นสุขอยากได้สิ่งของเขา้าถ้าอารมณ์ใจสีขาวหมายถึงว่าจิตใจเอลเบขาวางเฉยว่างจากสุขว่างจากทุกข์มีจิตใจสงัดไม่รมสบาย นี่หมายถึงสีเรื่องคนธรรมดาตอนนี้สำหรับท่านพุทธบริษัทที่เคยเจริญมโมยิธิได้แล้วโนยิธิได้แล้วก็จงเอาใจของเราทำใจให้ขาวสะอาดเป็นอย่างต่ำและโดยเฉพาะอย่างยิ่งแค่ขาวสะอาดเป็นบาง็ยังไม่พอเพราะว่ามันยังไม่ใช่ใจของผู้ทรงฌาน แค่ขาวแค่แดงก็ดีแค่ดำก็ดีเป็นกำลังใจเขาปู้ถุชนที่ถ้าเป็นกำลังใจของผู้ทรงฌานมันจะมีเป็นแก้วคลุมรอบรอบหัวใจถ้าเป็นฌานสีจะจะเป็นแก้วใสในใจทั้งดวงจับอารมณ์ของใจขับกิเลสให้ออกจากจิตคำไม่กิเลสตัวนี้ก็คือนิวรณ ไม่ให้มันเข้ามายุ่งกับใจให้ใสสะอาดเป็นแก้วนี่สำหรับนักสมถะภาวนาถ้านักเจริญมิปสัสสนาภาวนาก็พยายามขับดวงใจถ้ารอบๆบ,บางๆยาน้ถือว่าเป็นจิตเข้าถึงมิปสัสสนาญานเบื้องตน้นยังไม่เป็นพระอริยเจา้าแต่ว่าถ้าจิตใสเป็นแก้วถือว่าอารมณ์เบลเบกขายานอย่างนี้ถือว่า จิตใจเขา,เา่าถ้าจิตใสเป็นแก้วธรรมดาเป็นชานสีเวลานั้นจิตจะมีเฉพาะเอกคตารมณ์บอบิกขาคือจิตจะมีอารมณ์เป็นหนึ่งแล้วก็มีการวางเฉยไม่เนื่องกับอะไรทั้งหมด <c oughs> การรู้จิตใจของเราแบบนี้เป็น <c oughs> การรู้จิตใจของเราแบบนี้เป็นประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาตื่นขึ้น,นมาเช้า จะต้องเรีบชำระจิตก่อนในนักปฏิบัตินะอันดับแรกแผ่เมตตาจิตไปในจักรวาลทั้งปวงก่อนคิดว่าเราไม่เป็นศัตรูกับใครศัตรูกับใครและราการที่สองไดมีความสงสารตั้งใจคิดว่าคนก็ดีตส์ก,ก็ดีในโลกนี้ถ้ามีความทุกข์ถ้าไม่เกินมิสัยที่เราจะพึงช่วยได้เราจะช่วยให้มีความสุข ถ้านั้นเป็นเศษเกินวิสัยที่เราช่วยไม่ได้เราคิดว่าถ้าโกาสเราคิดว่าถ้าโอกาสมีเราจะช่วยอย่างนี้จิตใจก็สะอาดหลังจากนั้นก็ระงับนิวนรณ์ห้ารายการเครื่อหนึ่งอารมณ์พอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยส้นรับสัมผัสระหว่างเพศตอนนี้ต้องตัดทิ้งไปช่วคราวรายการ รายการที่ 4, สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านเกินไปรายการที่ห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติทั้งห้ารายการนี้เวลานั้นเราตัดตัดหมดทำอารมณ์เฉยเฉยแล้วก็ตั้งใจหมดรู้ลมให้ใจเข้าออกแล้วภาวนาเาออกแล้วภาวนาตามทางภาวนาก็ได้พิจารณาก็ได้แล้วก็ต่อน,นั้นไปก็พยายามสังเกตจิต ถ้าทุกคนสามารถชำระจิตให้ใสสะอาดเป็นแก้วเวลาเช้าทุกวันจิตของท่านจะมีการทรงตัวในฌานอาเช้าตื่นใหม่สามารถชำระเป็นแก้วได้ต่อไปเวลากลางวันทำงานเหนื่อยก็ลองสังเกตใจหยุดจากงานนิดหนึ่งสังเกตจิตทันทีว่าเวลานี้จิตเรามีสีอะไรถ้ามีจิตสีดำใช้ไม่ได้เป็นจิตเลว ถ้ามีจิตสีแดงถ้ามีจิตสีแดงเพราะการยินดีที่วัตถุก็ยังใช้ไม่ได้ติดวัตถุเกินไปถ้าจิตสีขาวธรรมดาเป็นสีขาวปกติก็ถือใช้ไม่ได้เป็นจิตของปุถุชนเกินไปถ้าบังเอิญจิตใสสะอาดได้ทุกขณะทุกเวลาที่เราต้องการเราก็ภูมิใจได้ภูมิใจได้ว่าการทรงสมาธิาเขามีผล ถ้าความจริงเวลาทํากานวันไม่ต้องนั่งขาดสมาธินึกถึงจิตตามธรรมาธรรมดาตอนี้เจตวริยานถ้าทําจิตของเราใสาสะอาดถึงที่สุดแบบนี้แล้วก็ยพิ่พงทราบว่าถ้าเราต้องการรู้จสุดแบบนี้แล้วก็ยพิ่พงทราบว่าถ้าเราต้องการรู้ใจของคนอื่นจงคิดว่าเราจะรู้ได้แค่กำลังใจของเราทรงตัวอยู่ในคุณธรรมอย่างนั้น นั่นหมายความว่าจิตของเราสามารถทรงอยู่ขั้นปฐมฌานเราก็เยอะคนอื่นเลยกว่านั้นเรารู้ไม่ได้ถ้าเราเป็นพระอริยะเบื้องตน้นก็สามารถรู้แค่ของเราลงความว่าถ้าเรารู้ได้แค่ไหนเราได้แค่ไหนรู้เขาได้แค่นั้นถ้าเกินไปไม่เห็นตอนนี้นอยากใจเห็นจริงๆก็จงจใช้กําลังใจของเราโดยเฉพาะใจของเราโดยเฉพาะ อันดับแรกขับกําลังใจเราให้ใสสะอาดจริงๆเสียก่อนหลังจากนั้นก็ใช้กําลังของมโนยิธิเกื้อพิญญาขึ้นไปเฝ้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรงแล้วตัดกําลังใจความรู้สึกอย่างอื่นๆว่าคนนั้นดีคนนี้เลวคนนั้นได้อย่างนั้นคนนี้ได้อย่างนี้ตัดทิ้งไปทำกำลังใจเป็นเบกขาคือวางเฉย หลังจากนั้นก็ทูลถามพระพุทธเจ้าตรงว่าบุคคลคนนี้จะมีกําลังสมาธิขั้นไหนปัจขั้นไหนจะมีความเป็นพระอริยเจ้าขั้นไหนขอเห็นใจเขาบุคคลคนนั้นจะขอพระองค์บอกด้วยอย่างนี้เราจะเห็นติเขาอย่างชัดเจนแจ่มใสตามตามคุณธรรมที่เขาทรงอยู่แล้วก็สามารถจะรู้ได้จากการบอกของท่านว่าเขาทรงอารมณ์ใดๆอยู่ การบอกของท่านว่าเขาทรงอารมณ์ใดรอยู่นี่การรู้จิตมีประโยชน์อย่างนี้ถ้าหากว่าท่านทุกคนสามารถได้เจตวิทยายานทำจนคล่องพอได้ยินชื่อคนไร้ยินชื่อสัตว์จะรู้ได้ทันทีว่าท่านผู้นี้ทรงอารมณ์ว่าท่านผู้นี้ทรงอารมณ์อยู่ขั้นไหนขั้นปุถุชนคนที่หนาแน่นไปดึยกยเลส ในกระไมยความว่าจิตจะดำธรรมดาจิตจะแดงธรรมดาจิตจะขาวธรรมดาถ้าท่านผู้ทรงฌานถ้าฌานต่ำก็จะมีจิตเป็นแก้วรอบตัวบางๆสองก็จิตเป็นแก้วลึกลงไปประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าหากว่าฌานนั้นสามจิตจะเป็นแก้วเกือบทั้งดวงจะมีการมีแกนนิดหน่อยถ้าได้ฌานสี่จริงๆจิตจะใสสะอาดเป็นแก้วทั้งหมด ถ้าหากว่าเป็นนักเจริญวิปัสสนาญาณแต่ยังไม่ได้เป็นโสดาบันสวยสดงดงามถ้าเป็นะโสดาบันแล้วกําลังจิตความแพรวพราของท่านคนนั้นจะลึกขึ้นไปประมาณ25%เปอร์เซนถ้าเป็นพระสีธาคามีความแพรวพราวจะลึกขึ้นไปประมาณ50%อร์เซ ถ้าเป็นพระอนาคามีความแผ่วๆจะลึกเต็มดวงแต่ว่ามีแกนมีความแผ่วๆจะลึกเต็มดวงแต่ว่ามีแกนข้างในเล็กน้อยส่วนมากเป็นแกนแดงถ้าเป็นพระหันรจริงๆจิตใจของท่านบนนั้นจะแผ่วๆเป็นประกายพึกและจะขยายเป็นดวงใหญ่นี่เป็นกำลังใจพระหันนี่ถ้าเรารูาร้เจตุลีต่อไปก็เป็นปุเพริวาสานุสติญาน ปุเพนิวาสานุสติญาณคือการอนรุตตชาติได้สําหรับจุตรปรปูปปาจะเจ,เจโตริยาณนั้นถ้าเราขับกํบาลังใจแบบนี้ระจิตเราก็สะอาดก้าวไปถึงขั้นฌานโลก,กีที่เป็นภริยะลำดับพระรู้ใจม่ขับง่ายกิเลสถ้าได้เจโตริยาณนนขับกิเลสง่ายต่อไปก็เป็นปุเพนิวาสานุสติญาณคือการระลึกชาติได้ การระลึกชาตินี้ต้องทําให้คล่องเหมือนกันให้นูู้้ได้ทันทีให้มีความรู้สึกว่าเราเคยเกิดเกิดเป็นคนอันดับนี้บ้างไหมถ้าเกิดมาแล้วกี่ครั้งเขาดูภาพเท่านั้นภาพนั่นหมายความว่าป็นตัวบุคคลและมีรูปร่างหน้าตาแบบไหนเราจะรู้ทันทีถ้าเห็นสัตว์ประเภทนี้เราคิดว่าเราเคยเป็นสัตว์ประเภทนี้บ้างไหมถ้าเขาคิดว่าเราเคยเป็นสัตว์ประเภทนี้บ้างไหม ถ้าเคยเกิดขอเห็นภาพนั้น <c oughs> อย่างนี้เป็นต้นเห็นคนรวยแล้วก็อยากจะทราบว่าเราเคยรวยไหมเห็นคนจนแล้วก็ทาบทราบอยากจะทราบว่าเราเป็นคนจนมาไหมก็รวมความว่าเราจะทราบได้ทุกอย่างแบบนี้ต่างกำลังเขาปุกเฟนิวาสามัญคสรลึกชาติก็เป็นเหตุให้เราไม่มัวเมาในชีวิตมีความรู้สึกตัวตามความเป็นจิวาการเกิดทุกครั้ง บางครั้งก็มีความร่ำรวยมีความสุขในทรัพย์สมบัติทรัพย์สมบัติแต่ว่าความทุกข์ในความเป็นอยู่ของคนเหมือนกันหมดคือมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแก่ขึ้นมาทุกวันในท่ามกลางขณะที่ทรงตัวอยู่ก็มีการป่วยไข้ไม่สบายมันก็ทุกข์ ถ้ามีการพัดพลาดจขคงชอบใจมีความปรารถนาไม่ค่อยะสมหวังมีความตายในสุดเหมือนกันหมดเกิดเป็นคนจนก็แก่ก็ป่วยก็พัดพราดจจของรักของชอบใจก็ตายเกิดเป็นคนรวยก็รู้จักแก่รู้จักป่วยพัดพราดใจของรักของชอบใจก็ตายมีฐานะใหญ่ก็เหมือนกันมีฐานะ,นะเล็กก็เหมือนกัน ตรงความเราก็จะมองเห็นว่ากายเกิดการตายเป็นของไร้ประโยชน์มันเต็มไปด้วยความทุกข์ชาตินี้เราเกิดเป็นคนเราก็ทุกข์ถ้าชาติหน้าเราไปเกิดเป็นคนอย่างนี้เราก็ทุกข์อีกทุกข์แล้วไปก็ตายอย่างนี้เราก็ทุกข์อีกทุกข์แล้วไปก็ตายตอนนอกจากการเกิดเป็นคนเราก็ต้องใช้ปุพเพนิวาสา,ารัญนึชาติถอยหลัง ว่าก่อนที่เราจะมาเกิดครั้งนี้เราเคยเกิดเป็นสัตว์นรกบ้างไหมเคยเกิดขุมไหนบ้างขุมได้กี่ครั้งขอดูภาพต่อไปถ้าเห็นอย่างนั้นแล้วก็ขอดูภาพต่อไปว่าก่อนที่จะลงนรกนี่เป็นการดูถอยหลังเราเองเราเกิดเป็นคนมีฐานะเป็นยังไงทําบาปประเภทไหนบ้างจึงได้ลงนรกขุมนี้ภาพนั้นก็จะปรากฏมันไม่ใช่ภาพประเภทเขียนขี่ข้างฝานะ เป็นการสแสดงออกจริงจังในภาพนั้นขณะที่เราเถวายทุกขเวทนาถ้าเป็นถ้าสามารถทำอย่างนี้ได้เราก็จะมีความสุขใจอยู่จุดหนึ่งคิดว่าขึ้นเชื่อว่าความชั่วประเภทนี้ที่ทำให้เราต้องตกนรกเราจะไม่ปฏิบัติต่อไปอีกเราจะบัตรเฉพาะจุดเึื่ความดีหลังจากนั้นแล้วก็เดินหน้าต่อไปถอยหลังเข้าไปอีก ว่านอกจากจะตกตะลกแล้วเราเคยเกิดบนสวรรค์บ้างไหมเคยเกิดเป็นเทวดาชั้นไหนบ้างเคยเกิดเป็นนางฟ้าชั้นไหนบ้างเคยเกิดเป็นพรหมบ้างไหมไหมอย่างนี้ภาพเก่าๆของเราจะก็จะปรากฏเคยเกิดเป็นผู้หญิงเคยเกิดเป็นนางฟ้าบ้างผู้ชายเคยเกิดเป็นเทวดาบ้างทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเคยเกิดเป็นพรหมบ้าง แล้วก็ถอยหลังไปดูกฎค้งกรรมความดีว่าก่อนที่จะมาเกิดไปนทอมนี้เราทำความดีอะไรไว้ได้ความดีประเภทนั้นจะส่งผลให้เรามีความสุขเมื่อเราถอยหลังเข้าไปทราบตามนี้แล้วอารมณ์ใจก็ไปสุขไปคิดว่าขึ้นเชื่อว่าสวรรค์มีความสุขเราต้องการ ขึ้นว่าเชนพรมโลกมีความสุขเราต้องการถึงแม้ว่าชนพรมโลกมีความสุขเราต้องการถึงแม้ว่าจะเป็นความสุขชั่วคราสวสวรรค์ก็ดีพรมโลกก็ดีมีความสุขชั่วคราวถ้าหมดบุญวัสนาบาร,รมีเรากลับมาทุกใหม่อย่างน้อยที่สุดเราก็พักทุกชั่วคราวแต่ดินแดนที่มีความสุขจริงๆมีที่ไหนมีความสุขแล้วไม่ทุกต่อไปนั่นคือนิพพาน ในเมื่อรรู้การเวียนว่ายตายเกิดอันเดินนาฏบุพเพเดวาสัญญายันการเกิดเป็นคนมันเป็นของไม่แน่บางครั้งก็พัดลงอบายภูมิเป็นสตนรกบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นสุรกายบ้างเป็นสติชันบ้างรกบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นสุรกายบ้างเป็นสติชันบ้างเป็นคนมีความทุกข์บ้างบางครั้งได้สายบุญบรมีของเรามีความดีเป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างเป็นพรหมบ้าง ในเมื่อถึงการเวียนไหตายเกิดในวัฏฏะนับชาติไม่ท้วนอย่างนี้เราก็เบื่ออันนี้อันเดินได้กําลังปกปีนิวาสันติญาณฤกชาตินะเขาทุกคนทําให้คล่องตอนนี้ไปก็ถึงเวลาที่จะแนะนําการเจริญกรรมฐานในด้านองมโโยธิคําว่ามยโยธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจมีฤทธิ์ทางใจ ในกหมายความว่าเราใช้กําลังใจฤทธ์แปลเป็นฤทธิ์คือเราจะไปได้เฉพาะใจเปน็นโอเยตีนี่อันดับแรกทุกคนปฏิบัติจะต้องได้ทีเป็นกุยยัก่อนหลังจากน้นครูก็จะแนะนําให้ปฏิบัติปมามณีเจดีสถานพอเคลื่อนไปได้อย่างนี้ถือว่าเป็นเมื่อทีเพ็นกุยยัของอภิญญา จากพระจุรามมนีเจดีสถานแล้วถ้ามีกำลังใจพอเขาจะแนะนำให้เป็นรู้จักผ่านคือเป็นการเพื่อความสงสัยที่พระเจ้าทรงตรัสว่าคนเกิดมาแล้วตายแล้วมีสภาพไม่ศูนเกิดไปเกิดไปแล้วตายจากความเป็นคนถ้ามีจิตมีเศร้าหมองไปส่สว่บายภูมินรกเกวนต้น ถ้าจิตผ่องใสในดันและด้านเขาก็สนก็ไปโู่สุขติมีสวรรค์เป็นตนเป็นการบิณฑ์เป็นการบิณฑ์และเสภาบมญงยิย้ิีนี่เราจะได้ญาณแปดอย่างถ้าทําใ้กล้องเครื่อหนึ่งทิพย์จุญาเห็นผีเห็นดวงดาเห็นรกเห็นสวรรค์เห็นทุกอย่างได้ตามที่เราต้องการที่ตาเนื้อไม่เห็นเป็นการสองโจตัวปปาติยาายของคนในสัตว์เห็นหน้าคนเห็นหน้าสัตว์ เราจะทราบได้ทันทีว่าคนคนนี้สัตว์ตัวนี้ก่อนจะเกิดเป็นมนุษย์มาจากไหนมาจากสวรรค์หรือ,นนอมาจากฟอมม,มมาจากนรกเปล่เราทราบได้พอได้ยินชื่อคนตายเลยเราจะทราบได้ทันทีว่าข่าววนี้พอได้ยินชื่อคนตายเลยเราจะทราบได้ทันทีว่าข่าววนี้ตายแล้วไปอยู่ที่ไหนถ้าบังเอิญญาตเขาเราตายพวกเขาเราตายเราต้องการจะทราบก็ติดตามเข้าไปเลย ลูกข่าววา่ตายก็เวลานี้เขาอยู่ที่ไหนเราไปหาเขาเลยเขามีความสุขแล้วมีความทุกข์เราจะรู้เขาทราบเขาจะบอกเราให้แล้วก็ทําตามนั้นถ้าก็มีความทุกข์อยู่จะก,ก็จะมีความสุขต่อไปก็เจตโตบริยา,ยานคือรู้จิตใจคนอื่นและรู้ใจเราเองด้วยต่อไปก็เป็นปุเพนิวาสาตุญาณลักาติได้ ต่อไปปฏิทังธยญญาโนยการในอดีตถึงการข้างหน้าจะเป็ยยังไงอนาคตังทยญญาโนยการในนาคตอดีตกันที่แล้วมาอนาคตังทยญญาโนยแกการข้างหน้าและยะถา,าปัจจุปนังทยญญารู้เวลานี้ใครอยู่ที่ไหนมีความสุขหรือความทุกขยะถา,ากรรมุตายานหเหตุขึ้นความสุขอะไรเหตุขึ้นความทุกข์ขอพูดย่อๆต่อไปก็เป็นวิธีปฏิบัติ การปฏิบัติที่มีผลตามนี้อันดับแรกขบรรดาญาโยพุทธวบริษัททุกคนอันดับแรกนะให้กําหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าให้ใจออกให้รู้อยู่ให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้ แต่ว่าการรู้ลมหายใจเข้าเกินลมหายใจเบาเกิดไปก็อย่าเร่งรัดให้หนักเพราะถ้าไปเร่งรัดร่างกายจะเหนื่อยลอยไปลมหายใจจะแรงและลมหายใจจะเบาถือว่าเป็นเรื่องของลมหายใจเราไม่บังคับลมหายใจเรามีหน้าที่อย่างเดียวอ่อยจิตเข้าไปรับทราบว่าเวลาว่าเวลานี้ให้ใจเข้าหรือเวลานี้ให้ใจออก แล้วในช่วงนั้นต่อไปก็มีภาวนาควบคู่กัไปใช้คำภาวนาสี่คำคือนะมะพะทะเวลาให้ใจเข้านึกว่านะมะเวลาให้เวลาให้ใจออกนึกตามมะพะทะเนื <c oughs> ่อว,ว่าอย่าอย่ารีบเกินอย่าเร่งเกินไปจนเหนื่อยนะปล่อยไปตามสบายๆร่างกายให้ใจเร็วให้ใจช้าเป็นเรื่องของร่างกาย <c oughs> ยังเรมว,ว่าเวลาให้ใจเข้านึกตามวัานนัทะตอนนี้การที่จะฝึกอย่างนี้อันดับแรกจะต้องได้ทิพย์ุยันก่อนการภาวนานี่เวลาฝึกจริงๆครูพูดแนะนำเขาให้ภาวนาประมาณสิบนาทีในช่วงเวลาที่ภาวนาสิบนาทีเนี่ยเขาบันดาเวลานั้นจงอย่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นอันขาด เพราะว่าถ้าวิญญา,ารู้อยากเห็นเข้าจิตจะฟุ้งซ่านขณะที่ภาวนาจิตยังไม่เป็นทิพย์ <c oughs> จิตจะมีความเป็นทิพย์ต่อเมื่อคนเขา้าเข้าแนะนำด้านด้านพิวัฒนายานต้องรอตอนหลังต่อไปเมื่อภาวนาประมาณสิบนาทีแล้วก็จะมีคนเข้าไปนั่งกลางวงบ้างและคนเข้าไปนั่งขนาบ้างแต่คนน้อยนั่งขนาวงคนมากนั่งกลางวง ขณะที่คนเขไปนั่งกลางวงให้ราวว่าที่คนเขาไปนั่งกลางวงให้ทราบว่คา,นา,งวงาวคนนั้นเขาจะเข้าไปแนะนําตอนนั้นขบรนดาญ,ญาโยมบริษ,ษัทที่รับปฏิบัติให้หยุดภาวนาทันทีเลิกภาวนาไปเลยภาวนาก็ไม่ภาวนาการรู้ลมหายใจเขาออกก็ทิ้งแต่ว่าตั้งใจฟังเสียงของผู้แนะนำ ผู้แนะนําเขาจะแนะนําในการตักกิเลสขณะที่ตั้งใจฟังเสียงของผู้แนะนําเวลานั้นจิตจะห่างจากกิเลสทีละน้อยทละน้อย,นอยในที่สุดจิตจะขาดตอนจากกิเลสจิตจะขาดตอนจากกิเลสคือจิตใจไม่นึกถึงความโลภไม่นึกถึงความโกรธไม่นึกถึงความหลง จิตใจตั้งใจฟังคําแนะนำของวนนันตและนึกตามไปด้วยอย่างนี้จิตจะว่างจากกิเลสเมื่อจิตว่างจากกิเลสอารมณ์ก็เริ่มเป็นทิพย์ไม่ใช่ลูกตาเป็นทิพย์คำว่าญาณน,นี่แปลว่ารู้ถ้าแปลเต็มศัพท์แปลว่ามีความรู้สึกทางใจใคยตาทิพย์ให้เชื่อความรู้สึกของใจ พอครูผู้ปฏิบัติเขาเห็นว่าจิตใจเริ่มสะอาดความเป็นทิพย์เริ่มเกิดเขาก็จะหยุดแนะนำเขาจะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้างอย่าลืมว่าเขาถามถึงความรู้สึกอย่าโยมทุกบุคคลกันไปกันใช้ความรู้สึกเป็นสำคัญเพราะใจเป็นทิพย์แต่เวลานั้นมีความรู้สึกอย่าสงสัยคือไม่ต้องกลัวผิด ความรู้สึกครั้งแรกเนี่ถูกต้องให้ตอบทันทีว่าไม่ถ้าก็ถามว่าท่านที่อยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายถ้ามีความรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงก็ตอบว่าเป็นผู้หญิงมีความรู้สึกว่าเป็นผู้ชายก็ตอบว่าเป็นผู้ชายสึกว่าเป็นผู้ชายก็ตอบว่าเป็นผู้ชายเขาถามว่าท่านผู้นั้นแต่งตัวสีอะไรเขาจะซ้อมกับบงใจถ้าเราก็บอกทัานขนาดการแต่งตัวสีสันวรรณะแก่เขา ท่านี้ความเป็นทิพย์ธรรมดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทที่ได้กันนี่จะไม่สม่ำเสมอกันคนจิตสะอาดน้อยบางคนจิตสะอาดบางกลางบางคนจิตสะอาดสูงสุดถ้าเวลานั้นจิตสะอาดน้อยจะมีแต่ความรู้สึกทางใจจิตจะไม่เห็นภาพถ้าจิตสะอาดบางกลางที่เราจะกิเลสนะบางกลาง จิตมีความรู้สึกเพราะว่าจิตเห็นภาพแต่ไม่ชัดเนจนแจ่มใสถ้ามีจิตสะอาดสูงสุดจิตมีความรู้สึกเพราะว่าจิตเห็นภาพชัดเนจนแจ่มใสมากทั้งนี้ก็ขึ้นกับกําลังใจขบรรดาญายโยมพุทธบริษัทแต่ทุกคนค่อยเชื่อความรู้สึกของจิตเป็นสาคัญสําคัญเมื่อญาโยมตอบอาการรุนสามอย่างเขาได้แล้วหลังจากนั้นครูก็จะแนะนําให้ไปพระจุลามนีเจดียสถาน ซึ่งตั้งอยู่บนสวรรค์ชช่นดาวดึงเป็นสถานที่ธรรมสก,กายของเทวดาและพรมทั้งหมดของเทวดาและพรมทั้งหมดที่ตรงนั้นบรรดาญาจโยมพุทธบริษัทจะพบพระพุทธเจ้าจะพบพระหันเทวดาและพรมมากมาย เมื่อเขาํำไปมาตร,รการพอสมควรแล้วถ้ากำลังใจอย่างสะอาดอยางดีต่อไปมีความเข้มแข็งต่อไปใคไ,ไปรู้จักนิพพานนี่สำหรับผู้ใหม่นะสำหรับญาติโยมเก่าๆค่อยตัดสินใจตามนี้ให้เห็นอริยสัจขึ้นหนึ่งทุกว่ากายเกิดมาในโลกนี้มันเต็มด้วยความทุกข์ไม่มีความสุขทุกจะมีขึ้นมาได้เพราะอาศัยร่างกายอย่างเดียวความหิวมันทุกข์เพราะมีร่างกาย ความหนาวเกินไปร้อนเกินไปจะมีได้เพราะร่างกายความป่วยไข้ไม่สบายจะมีได้เพราะร่างกายความพัดพลาดจากของรักของชอบใจจะมีได้เพราะร่างกายความตายจะเกิดขึ้นเพราะมีร่างกายคือในเมื่อมีทุกตามที่พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าเตสังบูปสมโสุโขวะนั่นแปลว่ากายเข้าไปสงบกายนั่นเที่ยวเป็นสุข ถ้าเราต้องการมีความความสุขจริงๆแล้วคือเราก็เป็นคนไม่มีร่างกายคือไม่มีความไม่มีร่างกายเป็นคนไม่มีร่างกายเป็นสัตว์ดาดางฟ้าไม่มีร่างกายเป็นเป็นพรหมเราต้องการจุดเดียวคือนิพพานหลังจากนั้นเขาทุกคนจะพร,ะรูพป,ปริชมก็องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชัดเจนแจ่มใสแต่กำลังเอาจิตใจไปตั้งวัตถินิพพานคอยครูผู้แนะนำ เวลาที่ครูมาซักซ้อแมแนะนําเวลาที่ครูมาซักซ้อมแม่นําอย่างนี้จะมีความผ่องใสามากมีการคล่องตัวอรบ,บัรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนตอนนี้ไปเขาญาโยมท,ทุกคนหันหน้าไปทางพระธุตรูกตั้งใจเพื่อสมาทานศีลสมา